สวัสดีค่ะ KFC ทั้งหลาย อย่าสั่งไก่ตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวมันจะอ้วน KFC ย่อมาจาก KFC ของขวัญ FC สวัสดี KFC ทุกคนนะคะ สัมภาษณ์เรื่องพี่ตูนวิ่งทำไมในตำนาน พี่ตูนวิ่งทำไม ซื้อหวยไม่ถูก พี่ตูนวิ่งทำไม ใครก็ได้แท็กอาจารย์ซีโร่ทีค่ะ อาจารย์ซีโร่สนใจเรื่องโบท็อกซ์ จะได้เอาไปตัดไลฟ์ Voice TV ใช่ไหมล่ะ เบลจ๋าขึ้น KKC 1เลยจ้ะ add ไลน์ @KKC 1ถ้ากักตัวจนอ้วนล่ำสามารถ สั่งอันนี้ที่ไลน์ @DRX1 ได้นะจ๊ะ โปรยังให้โปรไพรี่อยู่นะจ๊ะตอนนี้ เพราะว่ากระแสยังไม่ตกเลย 7 วันให้หลังจากนี้ไปจนถึงปีใหม่ หมดปีใหม่ไม่ให้แล้ว วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะโอเค มา อันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเวลาไลฟ์มันต้อง tie-in ผลิตภัณฑ์แบบนี้โปรไบโอติก ข้อดีแบคทีเรียเป็นตัวดีน่าจะอยู่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเรียกปรสิตโปรไบโอติกของหมอไม่โดนกรดในกระเพาะกัดและไปออกฤทธิ์ที่ลำไส้ใหญ่เลยเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญ firming gel ทาได้นะคะคนจะอ้วนคนจะอ้วนกำลังจะลดคน ผอมกำลังจะอ้วนคนท้อง คนย้วยหย่อนยานทาได้ ตัว burn กินไปเลยนะคะเพิ่มเมตาบอลิซึม2ซองก่อนอะไรใดๆก็ได้ทุกสิ่งอย่างได้หมดนะคะ อันนี้อะไร อ๋อเซรั่ม2ตัว ฉันก็งง ทารวมกันได้เพราะมันไม่ใช่วัคซีน sunscreen นะคะ SPF 50 จริงๆ ตรวจจากหลายแลบ ผู้นำหน้าด้านไม่ยอมลาออกแต่ถ้าแดดออกก็ต้องทา sunscreen SPF 50 ของหมอของขวัญดีท็อกซ์ ผู้นำหน้าด้านไม่ยอมลาออกแต่ถ้าดีท็อกซ์ออกพรุ่งนี้เลยไป จบการขายอ๋อมีคอลลาเจนถามว่ามีคนถามว่าคอลลาเจนกินเวลาไหนกินเวลาที่ไหนก็ได้ที่สบายใจค่ะ จบ โปร3ชิ้น 1,990 5 ชิ้น 2,990 แถมโปรไบโอติกอีกกล่องหนึ่งเป็น6ชิ้น10ชิ้น 4,990 แถมคู่นี้ firming gel กับโปรไบโอติกเป็น12ชิ้นตกชิ้นละประมาณ400 300กว่า400นิดๆอะไรประมาณนี้ไปสั่งได้ที่ add ไลน์ @DRX1 นะคะจบการขายแล้ว1กลุ่มพี่ตูนวิ่งทำไมช่วยแท็กอาจารย์ซีโร่นิดนึงนะคะเพราะว่าดิฉันคือตำนาน ในแฮชแท็กที่ปั่นจนขึ้นติดเทรนด์ Twitter ในวันนี้และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่พักหนึ่ง พี่ตูนวิ่งทำไม หมอต้องบอกว่าวันนั้นที่ไปรายการแฉวันที่10สิงหาค่ะประมาณ4เดือนก่อนแม่ผู้มาก่อนการจริงๆมาก่อนการทุกเรื่องโอมิครอนมาไหมมา พี่ตูนวิ่งทำไมแฮชแท็กวันนี้4เดือนมา พิมรี่พายมาเบลเอาช่องทางการติดต่อ LINE @KKC1 จ้ะ อันนี้มันยาวไป KKC1 มา เรื่องฟิลเลอร์โบท็อก มาพิมรี่พายมาจริงไหมมาจริงโทรมาจริงไหมมาจริงทุกเรื่องและอีกเรื่องหนึ่งที่หมอจะเตือนเลยนะแล้วบอกเลยว่าแม่ผู้มาก่อนการกูไม่เคยพลาดเลยสักเรื่องยกเว้นซื้อหวย คือเรื่องยกเลิกเขาชนไก่ยกเลิกรอดอเขาชนไก่อะไรค่ายทหารอะไรเนี่ย โอไมครอนมันเป็น airborne คุณจะเอามันไม่อยู่ ถ้าคุณเอามันไม่อยู่เนี่ยประชาชนตายเรียบนะคะ ขอร้องส่งเสียงเยอะๆถึงรัฐบาล ถ้าท่านจะให้ใครโทรมาปรึกษากรุณากล้าแบบพิมพ์ริพาย โทรมาเลยฟรีปรึกษาฟรีไปจัดไป แม่เตือนแล้ว Test and Go กลับมามีรัฐสวัสดิการ คนจะอดตายกันแล้วใช่หยุดใช้เงินไร้สาระตั้งงบเยียวยา อีกสิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่ได้ทำ1668 1669 1330โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยดีดนิ้วแล้วต้องเกิดยัง เตรียมหรือยังเพราะว่าโอมิครอน แพร่เร็วกว่าเดลต้า70เท่า เตือนแล้วนะ และเดี๋ยวไลฟ์นี้เดี๋ยวคอยดูนะอีกเดือนหน้าได้เปิดใหม่ว่าอีแม่หมอผู้มาก่อนการเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหมอไม่ได้ไลฟ์ไปเล่นๆโอเคมันอาจจะดูสดจริงเพราะแม่เลียวไม่เคยไลฟ์แบบมีสคริปต์ไม่เคยอ่านอะไรใดๆเพราะอ่านไม่ได้ งง ต้องเข้าใจอยู่ในเนี้ยแล้วก็เนี่ยแหละฉันก็จะ อะไรนะโบท็อกวิ่งไป ขโมยกระเป๋าคิมเบอรี่และบุกห้องหมอถึงตี 4แล้วก็ ไปฉีดพี่ตูนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะวิวาทวิวาทนิดนึงนะในสมองแม่ฉะนั้นพวก KFC คุณ KFC ต้องเข้าใจจ้ะไม่ได้ย่อจากฟุตบอลคลับแต่อย่างใด พี่ตูนวิ่งทำไมวันนั้นทำไมหมอถึงได้พูดคำนั้นออกไปในรายการแฉ หมอเห็นถึงการหนึ่งเลยนะ สองประเด็นที่อยากจะให้สังคมลองวิเคราะห์ อย่างแรกคือการแก้ไขปัญหาปลายเหตุตลอดเวลา พี่ตูนวิ่ง เอาอุปกรณ์การแพทย์ เมื่อปีที่แล้วแล้วปี2ปีอะไรแล้วนั่นน่ะ แต่พอด่านหน้า บุคลากรทางการแพทย์เลยต้องการความช่วยเหลือจริงๆในภาวะวิกฤตโควิดทำไมคุณเงียบ ทำไมมีอีหมอของขวัญนี่ออกมา fighting ให้ด่านหน้าทั้งที่กูรับไฟเซอร์จากอเมริกามาแล้ว แล้วก็ฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นด้วยเงินตัวเองอีก ไม่เคยขอรัฐสวัสดิการทันอะไรเลยกูเรียกร้องให้พวกมึง อ่ะข้อแรก มันผิดตั้งแต่เชิงก็อย่างที่หมอพูดตลอดมันผิดตั้งแต่เชิงนโยบายป่ะคะ มันผิดตั้งแต่รากเหง้าถ้าคุณมานั่งแก้ไขปัญหาอย่างผิดปลายเหตุตลอดเวลาแบบนี้คุณจะไม่มีวันแก้ปัญหานั้นได้เลยนะ เพราะอะไรเพราะมันเหมือนกับว่าเวลาหมอรักษาคนไข้อ่ะเหมือนรักษาตามอาการอ่ะเป็นหวัดก็อ่ะเจ็บคอก็ให้ยาแก้เจ็บคอโอเคมันก็ต้องให้แหละนะไอ้พวกนั้นอ่ะ เป็นไข้ก็ให้ยาแก้ไข้ใดๆแต่ลืมคิดไปว่าเอ๊ะทำไมอีนี่เป็นหวัด ทุกเดือนเลยลืมคิดไปว่าอ้าวมันก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงกินอาหารครบ5หมู่นอนให้เพียงพอ กินวิตามินซีใดๆมันก็ต้องมีอันนี้ด้วยหรือเปล่านั่นแหละคือการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทำไมอเมริกาอีกเดี๋ยวฉันหาว่าฉันเป็นติ่งอเมริกาอีกแต่เขาก็เจริญกว่าบ้านเราจริงๆทำไมอเมริกาทุกรัฐแบ่งเป็นเขต เขตบ้านไหนบ้านนั้นเข้าโรงเรียนนั้นบ้านโรงเรียนไหนดีเขตบ้านจะแพงอันนี้คือระบบอเมริกาแล้วทุกอันที่เป็น Public School เรียนฟรี ถ้าคุณอยากจะได้โรงเรียนนู่นนี่นั้นมันจะมี private school หรือโรงเรียนเอกชนให้คุณไปจ่ายตังค์แต่ถ้าคุณต้องการเรียนอยู่ใน area บ้านไหนคุณเรียนฟรีเลยเป็นแบบ เป็น state school อ่ะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโรงเรียนรัฐอ่ะ ทำไมไม่มีตรงนี้ถ้ามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย พี่ตูนไม่ต้องวิ่งสำหรับเด็ก109คนเพื่อ ครั้งแรกคุณวิ่งอ่ะคุณจะวิ่งแบบผู้กล้าหาญครั้งนี้คุณจะวิ่งแบบขอทานนะจะพูดเลยพี่ตูนพักก่อน เพราะอะไร หมออยากจะให้มาดูอีกขาหนึ่งที่ยังไม่มีใครพูด ซึ่งอันเนี้ยหมอได้คุยกับหมอไม่แน่ใจหมอยังไม่ได้ขอชื่อขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวหมอขอไปอนุญาตเอ่ยชื่อเขาอีกทีหนึ่งแล้วจะมาบอกว่าเป็นใครเป็นเวลโนนคนตามเป็นล้านละกัน เขาคุยกับหมอเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะว่าคือเขาเข้าใจแต่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่หักออกมาเลยนะเขาเข้าใจว่าการติด privilege คืออะไร หมายถึงว่า คุณได้ผลประโยชน์อะจากตรงเนี้ยทั้งนั้นที่คุณรู้นะอาจจะรู้ด้วยพี่ตูนก็อาจจะรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่คุณได้ผลประโยชน์แล้วคุณติดแล้วคุณเสพผลประโยชน์นั้น คุณเสพคำว่าเป็นคนดีคุณเสพคำว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณเสพการเป็น privilege อ่ะ คุณเสพ การวิ่งแล้วแบบมีแฟนคลับแบบให้เงินทั้งตลอดทางซึ่งหมอก็พูดตรงๆว่ากูก็เป็นคนหนึ่งที่ให้เขาในวันนั้นเพราะว่าหมออยู่ในวงการแพทย์ดังนั้นหมอรู้สึกว่าโอเคเขาบริจาคช่วยเหลือ ทางการแพทย์ตูก็โอนเงินไปบริจาคกับเขาด้วย แต่พอเหตุการณ์ผ่านมา ครั้งนี้คุณจะวิ่งแบบขอทานเพราะอะไร ดูกระแสแอนตี้ดิคนหาอะไร จะทำดีมีแฮชแท็กทำดีทำไมในทวิตเตอร์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ไม่เคยเห็น แล้วยังไงเขาไอ้ตรรกะสลิ่มคุยไม่ได้นะถ้ามาถามหมอว่าโรคสลิ่มรักษายังไงอันดับแรกคือลดน้ำลงให้เหลือครึ่งแก้วแล้วก็เอาผงม่านในตาออก แบนช่อง สื่อน้ำชั่ว2ช่อง ช่องหนึ่งเกือบจะน้ำปริ่มว่าดีหรือไม่ดีไม่รู้งงๆแต่น้ำชั่วเลยอ่ะก็คือถ้าคนนั้นถ้าสื่อนั้นคือสื่อน้ำดีน้ำคลององอ่างก็คือน้ำดื่ม แล้วก็น้ำคลองแสนแสบคือน้ำกลั่นอ่ะ กดบล็อกอีช่องนั้นอ่ะที่ทำให้เกิดความแตกแยกความปลุกปั่นปลุกยุยงอะไรกดบล็อกไปก่อน แล้วก็มาฟังสื่อกลางๆไม่ต้องถึงขั้นแบบไปฟังแบบ Voice TV นะเดี๋ยวคุณจะตกใจแบบเขาจะช็อก คุณไปสู่สื่อกลางๆอ่ะอมรินทร์ไทยรัฐช่อง8โหนกระแสช่อง3อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อีสื่อฟากสื่อน้ำชั่ว ถ้าคุณมองว่าอุ้ย Voice TV ของทักษิณแล้วฟังคำว่าทักษิณแล้วมันจะแบบ กระดูกคอท่านโกมมันจะสั่นอ่ะก็หยุดก่อน Voice TV หยุดก่อนอันนั้นเป็น step double step ถัดไป step up ถ้าคุณยังไม่ step up คุณอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณเขาจะช็อกคุณกลับมาสื่อกลางก่อนแล้วคุณค่อย กระดึบไปลองเสพทั้งหมดแต่ให้คุณบล็อกไอ้สื่อที่แม่ง เกิดทำให้เกิดสังคมแตกแยกปั่น fake news ที่สุดสื่อไหนสื่อนั้นแหละ top เลยจ้ะ คำพูดของแม่มีความหมายทุกคำนะจะบอกให้ ไม่ใช่ คิดว่าไม่ใช่บอกว่าอะไรไม่ใช่นี่ถึงจะไม่ใช่ อยู่ๆก็จะพูด ความติดความ privilege ตรงนี้แหละที่มันเอาออกไม่ได้ คือหนึ่งกูรู้จักไปแล้ว นายกให้ทำไงมีรูปไปกอดเขาซะอย่างนั้น ไปซะขนาดนั้น เกรงใจใดๆแต่ขออย่างหนึ่งค่ะพี่ตูน ขอให้นึกถึงถ้าคุณนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่จริง และคุณเป็นนักร้องที่คนชื่นชอบคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์หมอของขวัญเป็นคนธรรมดากูยังกล้าเลยอ๋อใช่แต่อาจจะใช้ความกล้าน้อยกว่าเนื่องจากคนคุณไม่ใช่คนธรรมดาไง แต่ขอให้ละทิ้งเหมือนคนที่หมอ mention อะว่าเขา mention เลยว่าเขาถึงขั้นแบบ ตัดต้องตัดอะหมอหนูต้องตัดอะ แล้วก็เดินออกมาเลย คนนี้ก็น่าเลื่อมใสพอกัน ทิ้งอาชีพอะถึงขั้นทิ้งอาชีพในระดับหนึ่งเลยเพื่อความถูกต้องหมอชื่นชมน้องคนนี้มาก เขาออกจากวงการไปแล้วแต่ว่าหมอยังไม่ได้ ขออนุญาตเขาในการพูดถึงชื่อเขา เดี๋ยวขออนุญาตไปขออนุญาตก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็จะมีคอมเมนต์พิมพ์แล้วว่าเป็นใคร แล้วตัวเขาเองอาจจะมาเมนด้วยเอาจริงๆแล้ว โอเค ฉะนั้นเรื่องของความ privilege ตรงนี้ขอทุกคนเลยคือคุณถ้าคุณไม่ call out อันนี้ก็เป็นประชาธิปไตยนะถ้าคุณไม่ call out อย่างน้อยอ่ะ คุณจงกลับมาว่าเฮ้ยเหมือนความตั้งใจหมอครั้งแรกที่ตั้งใจจะเตือนพิมรี่พายและคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านดราม่าอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่านเข้ามาหรืออะไรตรงเนี้ยคุณตัดมันไปแล้วกลับไปความตั้งใจแรกถ้าความตั้งใจแรกคุณอยากจะช่วยคน คุณก็ต้องกลับไปความตั้งใจแรกถ้าคุณอยากจะช่วยเด็ก109คนนี้ทุนการศึกษา คุณมี connection เดินไปคุยกับรัฐมนตรีศึกษาธิการเลย คุณสนิทนายกขนาดนั้นตอนนี้ single command สั่งได้ทุกอย่าง คุณเดินไปบอกเขาเลยว่ามันควรจะมีรัฐสวัสดิการการเรียนฟรี ทำไมถึงจะต้องให้จ่ายตังค์เด็กทุกคนโอเคสอบเข้ามาสิสอบถึงปุ๊บเรียนฟรีมันควรจะมีโควต้าตรงนี้ในทุกจังหวัดและเท่าเทียมกัน หมอไม่ได้พูดให้ตัวเองนะเพราะลูกกูเรียนอินเตอร์จ่ายปีละล้านให้โหล จบนะ ในลักษณะของพี่ตูนวิ่งทำไมถ้าถามหมอ สิ่งที่ควรจะแก้ไขก็คือ 1. กระทรวงศึกษาธิการควรจะมีรัฐสวัสดิการและมีทุนการศึกษา ให้กู้ยืมและคืนเป็นการทำงาน ให้กู้ยืมไปถึงปริญญาตรีเลยถ้าเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้ให้กู้ยืมไปจนจบปริญญาตรีและให้ใช้กลับมาเป็นการทำงานเพราะว่าถ้าคนที่ ได้เรื่อยๆ maintain เกรดและได้ทุนไปเรื่อยๆแล้วถึงปริญญาตรีปุ๊บ ให้คุณให้เขาใช้กลับมาเหมือนหมออ่ะพวกหมอที่ต้องใช้ทุนน่ะคำว่าใช้ทุนคืออะไรคือรัฐ support ไงในการเรียนหมอเนี่ยหมอเรียนหมอเนี่ย ปีหนึ่งน่าจะประมาณไม่เกิน หลักหมื่นอะหลักหมื่นบาทต่อปีนะคะค่าเทอมค่าเรียนแต่ว่ารัฐอะ รัฐบาลอะ support ให้ค่าอาจารย์ใหญ่อย่างเดียวก็ไม่คุ้มแล้วถ้าจะเทียบว่าเป็นคณะแพทย์นะไม่มีทางคุ้มเลยกับค่าเรียนแต่รัฐ support ให้เนื่องจากอะไรพอหมอจบไปหมอต้องใช้ทุน3ปีอี3ปีนี่แหละคือจะเป็นหมอเข้ามาอยู่ในระบบและถามว่าหมอจบไปใช้ทุน3ปีถ้าหมอจบได้แปลว่ามันเก่งถ้ามันเก่งมันก็จะอยู่ในระบบ ทำไมคุณไม่ทำไอ้อย่างนี้ถ้าเด็ก maintain เกรดได้ตั้งแต่3 2.8 ขึ้นไป คุณก็ให้ไปเรื่อยๆ จนเขาจบปริญญาตรีเลย พอจบปริญญาตรีปุ๊บ ก็ให้ใช้ทุนเหมือนหมออ่ะใช้ทุนกลับมา แล้วคุณก็จะให้คนเก่ง เพราะถ้าเขาจบปริญญาตรีได้แปลว่ามันเก่ง อ่ะเขาก็จะได้กลับเข้ามา มีคนมีความรู้ความสามารถเข้ามา ไม่ใช่ลุงแล่แก่กลาค่ำคลึแบบที่เป็นอยู่นี้ ถูกหรือไม่ อันนี้คือความเห็นหมอของขวัญในแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม และก็หมอยังยืนยันคำเดิม เป็นคำพูดของหมอจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใครในอะไรเยอรมันสักอย่างอะ Charity is a failure we pay tax ค่ะ เราจ่ายภาษี Charity is a failure of government responsibilities แปลว่าการกุศลคือภาพสะท้อนความล้มเหลวการทำงานและความรับผิดชอบของรัฐบาล พูดอีกรอบหนึ่งในการพูดไอ้ชุดสีแดงในการรายการแฉเดือนสิงหา พูดอีกรอบหนึ่ง ว่าถ้าเด็ก 109 คนจะต้องมีศิลปินนักแสดงออกมาวิ่งเพื่อหาทุนการศึกษาให้เด็ก 109 คน สังคมนี้วิปริตผิดปกติแล้วค่ะ จบนะ แล้วชวนวิ่งในตอนที่มีโควิดระบาด อีบรา เพื่อ ยอดบริจาคถึง1ใน10ของไม่ต้อง1ใน10 1ใน10ก็ได้1ใน10เยอะไปไหมของคราวที่แล้วอะเอาตีนมาเหยียบหน้าเลย เอางี้1ใน10อาจจะมี เดี๋ยวคราวนี้แหละ รัฐบาลให้ทุนจ้าครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็วัดได้แล้วมั้งวัด FC คุณหายไปครึ่งหนึ่งอะคุณควรจะมา rethink แล้ว จะเป็นพี่ตูนแบบหล่อๆดีๆ หรือจะเป็นพี่ตูนยังไง มันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ ยืนข้างประชาชนไหมหนึ่งทำเป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนกีไหมหนึ่งวัด บางอย่างมันก็ต้องเสียสละ Everything has price to pay ดู price ที่หมอจะต้อง pay ตอนที่หมอออกมา call out สิจ๊ะ7 ปีที่แล้วกูอยู่ฝั่งเดียวกับคนมีปืน ไม่เห็นมี price หันอะไรต้อง pay เลย7 ปีผ่านมาเรายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนมีปืน price ที่ pay มาเต็มไปหมดเลย แต่ if it's right you have to pay ถ้ามันไปทางขวาไม่ใช่พามขอกระดิ่งหน่อยดิ KFC KFC ขอกระดิ่งหน่อยกิ้ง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 ถ้ามันถูกต้อง คุณก็ควรจะจ่าย ราคาที่คุณสามารถเรียกได้ว่าคุณมี freedom of speech. If freedom of speech is taken away, then dumb and silent you may be let like a sheep to the slaughter คำพูดของจอร์จวอชิงตัน ถ้าสิทธิเสรีภาพการพูดของคุณถูกพรากไป โง่แล้วก็เงียบไว้ คุณก็จะเหมือนแกะที่เขาเอาไปฆ่า ขึ้นอยู่กับคุณ คนเราเกิดมา อยู่ในโลกนี้ไม่นาน เกิดหนเดียวตายหนเดียว มันขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่ทำคืออะไรประดับไว้ในโลกา เรื่องของคุณ นี่แหละคือแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม ในความเห็นหมอของขวัญ ถ้ารัฐสวัสดิการดี ถ้าทุกอย่างดี ไม่จำเป็นต้องมีการแก้ปัญหาปลายเหตุ และจะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ฉุกเฉิน คือหมอบอกว่า อุ้ยเส้นได้เราต้องรอดอีจันไทยรัฐทุกเพจเลย ช่วยอาสาเยอะแยะๆตอนสมัยโควิด ถามว่ามันเป็นความ failure ของรัฐบาลไหม ใช่ แต่ต้องทำไหมพวกนั้นหมอก็ไปทุกเพจไม่เห็นเหรอ ใช่ ต้องไปต้องทำ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาปลายเหตุแบบฉุกเฉิน ฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออยู่มีไข้มาแล้ว ไอ้ก็ต้องจ่ายยาแก้ไข้ แต่ไม่ใช่จ่ายแต่ยาแก้ไข้แล้วไม่หาสาเหตุเลยว่าทำไมมึงมีไข้มาทุก2 เดือน อันนี้คือปัญหาเชิงลึก เชิงโครงสร้าง เชิงนโยบาย ทำไมโรงพยาบาลไม่มีงบ พี่ตูนวิ่งทำไมในวันนั้น ทำไมเด็ก109คนนี้ไม่มีทุนการศึกษา ทำไมถ้าเขาเรียนดี ทำไมไม่มีโรงเรียนเรียนฟรี พี่ตูนวิ่งทำไม อันนี้เพื่อนฉันไม่ได้ถาม ฉันถาม พี่ตูนวิ่งทำไมวันนี้ 21 ธันวาปี 64 เพื่อนฉันไม่ได้ถาม หมอของขวัญถามค่ะ ใครอยากจะเอาไปตัดลง TikTok เชิญตามสบายจบนะ แฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม เลิกแก้ไขปัญหาปลายเหตุสักที และเลิกวัวหายและควายจะล้อมคอกทุกครั้งสักที หยุดเขาชนไก่ยกเลิกเขาชนไก่ยกเลิกภาคสนามยกเลิกใดๆที่มันเป็นการรวมกลุ่มกัน เพราะโอมิครอนมันแพร่70 เท่า คุณยังไม่สามารถ determine ได้ไม่เรียกอะไรไม่สามารถสรุปได้ว่ามันไม่รุนแรง เพราะว่าเคสมันยังน้อยอยู่ อังกฤษวิกฤต ยุโรปปิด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  หมอไปให้สัมภาษณ์ในรายการแฉ หมอทวิตเตอร์วันที่ 8 ธันวาไปดู เปิดข้อเรียกร้อง ยกเลิกเปิดประเทศเสรี กลับมามี ASQ แบบรัฐสวัสดิการ ตั้งงบเยียวยาด่วนๆ เพราะว่าทุกคนพอกลับมามี ASQ ปุ๊บ การท่องเที่ยวจะแป๊ก คุณตั้งงบเยียวยาเขาแล้วหรือยัง คุณทำให้ปัญหามันล้มเป็นโดมิโนน่ะ อะไรอีกนะที่หมอเรียกร้องอะ ATK ทั้ง Domestic Flight และ International ก่อนขึ้นเครื่อง transit เสร็จกลับขึ้นมาจิ้มแม่งไปอีก อันละไม่กี่สิบบาทเพื่อประหยัดเพื่อ หยุดใช้เงินไร้สาระตั้งงบเยียวยาด่วนๆ อีกอันนึงนะที่คุณยังไม่ได้ทำตามสิ่งที่หมอของขวัญพูด แต่ว่าเขาไม่ได้ทำตามที่หมอพูดหรอก เพราะหมอพูด based on logic ไง คนมีสมองเขาคิดได้ บอกแล้วไง ถ้าโง่ก็แค่ลอก ถ้าคิดไม่ได้ก็แค่ลอกค่ะ ลอกเลย ไม่เก็บลิขสิทธิ์ อยากจะรีทวิตให้ไปถึงรัฐบาล จัดหน่อย อีกอันนึงอย่างที่หมอบอกนะ เตรียมรับแรงกระแทก ถ้าล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกครั้ง คนตายที่บ้าน คนตายข้างถนน ใดๆ เตรียมหรือยัง แผนสำรอง Plan B มีบ้างไหม Plan A มึงยังบ้งเลย เดือด ถูกหรือไม่ และไม่ต้องคิดนะคะ ว่าหมอได้อะไร หมอได้เงินฝ่ายค้านมาโจมตี เงินสะอาดหมอหาได้ เงินสกปรกไม่จำเป็น คนเราทำอะไรแบบไม่หวังผลประโยชน์มั่งก็ได้ เก็ตปะ ฉะนั้นหมอบอกแล้วว่า ที่ออกมา call out ใดๆๆเนี่ย กูโคตร elite และ privilege เลย อยู่นิ่งๆก็ได้ สวยๆรวยๆ และไม่ได้หิวแสงใดๆ แสงเนี่ย ไม่ใช่กระสือแบบพี่สีใดๆนะ แสงเนี่ยเขาเรียกว่าออร่า กูมีมานานแล้ว นะสรพงษ์ ถ้าจะฟันแท้ฟันปลอม ไม่ใช่ฟันปลอม ถ้าจะฟันว่าของแท้ของปลอม ไปกล่าวหาคนอื่นเขา กรุณาเชี่ยวชาญ ที่หมอกล้าบอกว่าพิมรี่พายทำราคานั้นไม่ได้ ก็เพราะว่ากูเชี่ยวชาญ แล้วน้องก็ลงมาปรึกษาจริงๆ และให้คำปรึกษาไปจริงๆ for free จริงๆ จบ เรื่องวัคซีนไวรัสไม่เชี่ยวชาญ แต่พูดภาษาหมอเป็นภาษาคนให้ฟังแค่นั้นเอง พูดเลย เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเชี่ยวชาญมาตั้งแต่ออกตี10เกือบ10ปีที่แล้ว เทปนั้นออนปี55นี่เราจะปี65กันแล้วค่ะ ใช่ เกือบ10ปีแล้ว ถูก แฮชแท็กกูรวย แฮชอีกแท็กหนึ่งกูรวยมานานแล้ว แฮชอีกแท็กหนึ่ง อะไรคือการหิวแสงก่อนสภาพ กูอยู่ในทุกกระแสเลย งง นั่นไง อ่ะ เรื่องแรกคือเรื่องอะไรนะพี่ตูนวิ่งทำไมเรื่องที่2วันนี้ไลฟ์ยาวๆไปได้เดี๋ยวจะตัดเป็นท่อนๆใครใคร่ฟังเรื่องไหนไปฟังเรื่องนั้นได้ใน YouTube เป็นตัดเป็นท่อนนะคะก็คือเรื่องแรก #พี่ตูนวิ่งทำไม และปัญหาเชิงลึก เชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาของเมืองไทยระบบการศึกษาเมืองไทยมีปัญหาหมอเคยให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้เมื่อ5ปีที่แล้วว่าหมอไม่เชื่อเรื่อง educating system ของเมืองไทย so that's why ลูกหมอไม่พูดภาษาไทยแต่เขาฟังออกแล้วพูดได้นะคะแต่หมอให้เขาพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเพราะคุณจะสื่อสารกับคนทั้งโลกได้หมดเลยแต่ถ้าคุณพูดภาษาไทยอย่างเดียวแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คุณจะสื่อสารกับทั้งโลกไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้โลกเขาเมตาเวิร์สแล้ว ตั้งแต่7ปีที่แล้วตั้งแต่ไคเดนเกิดมาเนี่ยหมอยังไม่เคยพูดภาษาไทยกับเขาเลย พูดภาษาอังกฤษตลอดเป็นภาษาหลักค่ะเป็นภาษาแม่ ไม่ใช่ของภาษาของแม่นะแม่ยังสำเนียงสู้ลูกไม่ได้ หมอไม่เชื่อการศึกษาไทยเพราะอะไร ไคเดนอะเด็กตั้งแต่เกิดอะหัวว่างๆว่างๆแบบหัวโล่งๆเลยอะ จนถึงวันนี้นางพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหนึ่งภาษาไทยได้ทั้งอ่านเขียนได้เหมือนคนไทยอะเพียงแต่อาจจะช้านิดนึงแล้วก็มีความงงๆกับภาษาอังกฤษอย่างเช่นมาไคเดนรักมามีตลอดไปชีวิต I love you for my entire life อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะ จะนิดหน่อยแต่ได้อยู่ นี่น้องแค่6 ขวบ 10 เดือนนะคะ7 ปีของคนเราไม่เท่ากัน พัฒนาการเนาะ7 ปีแล้วนะเกือบจะ8อันนี้เกือบจะ7ยังพัฒนาการได้ขนาดนี้ภาษาจีนฟังพอได้เพราะเรียนไปแค่ปีเดียวและกำลังจะได้ ไคเดนอายุแค่นี้ได้หมดเลย คำถามคืออิงอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ เรียนตั้งแต่ป.1 ถึง ปริญญาก็ยังมีอิง1อิง2อยู่เลยอ่ะภาษาอังกฤษเรียนตั้งแต่ป.1 20 ปีคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ Why เพราะว่า Good morning teacher how are you I'm fine thank you and you พูดเลยนะ ไปอเมริกาไปอังกฤษ มีใครเขาพูดแบบนี้เดินมาตบ แม่ เพราะว่าการที่เขาถามว่า how are you น้อยมาก ถ้าคุณตอบว่า fine แปลว่าสำเนียงนะอันนี้หมอไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษไปแท็กครูลูกกอล์ฟไปแท็กครูพี่แอนไปแท็กใครมาก็ได้ คือคำว่า fine มันเป็นความหมายเชิงจะลบๆด้วยซ้ำว่าเหมือนแบบ มีเรื่องอะไรอยู่มีเรื่องอะไรอ่ะแล้วคนอื่นเขามาถามเราว่าแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ fine กูยังไหวอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ I'm good awesome I'm good เนี่ยใช้เยอะสุดแต่ไม่มี thank you ไม่มีใคร how are you แล้วเขาตอบกลับมาแล้วมี thank you อันนี้คือภาษาของอเมริกัน อังกฤษเชิญแชร์หน่อยค่ะในคอมเมนต์มีไหมคนอังกฤษ how are you I'm good thank you อ๋อก็มีเหมือนกันแหละ thank you แต่น้อยอ่ะ and you I'm good how are you I'm good how are you How are you doing? I'm good. How are you? Oh, awesome. ไม่มีใครเขา thank you กันนะ หรือว่าหมอเข้าใจไปคนเดียววะ ไม่รู้นะ หมอว่าหมอก็ใช้ชีวิตอยู่กับต่างประเทศเยอะมากอะไม่รู้นะ แชร์หน่อยค่ะ แชร์กันในคอมเมนต์หน่อย ว่าในเมืองนอกเนี่ยเขาแบบ I'm fine thank you and you กันประเทศไหนบ้าง นั่นแหละคือปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาไทยที่ยกตัวอย่างมาเพียงหนึ่งตัวอย่าง คนไทยเรียนภาษาอังกฤษ10 กว่าปี ชั่วชีวิตแต่ติดรั้งท้ายอันดับที่100จาก112ประเทศมันจะจำไม่ผิดอะภาษาอังกฤษแย่ที่สุด How come ไม่ได้แปลว่ามายังไงนะ แปลว่าเป็นไปได้ยังไง นั่นแหละ คือปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เด็ก109คนจะหาทุนการศึกษาออกมาวิ่ง วิ่งให้ตาย วิ่งเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ และเอาผู้นำใหม่ที่มีวิสัยทัศน์เข้ามาบริหารประเทศ เนี่ยจะไปวิ่งด้วย เหมือนกันกับที่คุณอะไรพูด จบ แฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม